แม่ สิไปงานวันเกิดหมู่เด้
เออ
อัน เจ้าก็กินข้าวให้เฟิร์นหาแนวกินให้กินเฮ็ดแนวกินไว้แล้วอยู่เทิงโต๊ะ
เออ
เออ กินข้าวแล้วสิออกไปงานวันเกิดหมู่
สู้สู้บ่กินข้าวซะก่อนแม่นบ่
บ่บ่ไปกินพุ่น
อืม
เดี๋ยวถาพญาผานขึ้นพญาผานแต่งตัวอยู่คือนานแล้วเถอะบุพญาผานก็ได้ ก็โดนแถวพญาผานไหม แล้วไปเถาเอ้ย ฝ้ากมาเถินเด็กได้นี่ แต่งตัวอีหยังคือแต่งตัวโดนแท้
ปวดเนาะปวดเนาะ ผ่อนไปแล้วบ่
เอ้า พ่อใหญ่ผาน
อิหยัง
เจ้าคือแต่งตัวจังซี่
โอ้ยอย่าไปนั่งจะบาดได้ปวดขาโอ้ย
คือแต่งตัวจังซี่
เอาเป็นหยัง
เอาแม่นหยังนี่มึงสิแต่งตัวไปไสนี่
โอ้ ย
เอาไปงานมันเกิดไอ้มั่วหน่อย
โอ้
ไปงานวันเกิด
ยมึงก็จะแม่นบ่ย้านผู้ใดอยากอายเป็นเนาะผานเอ้ย
เอา
เจ้าก็แต่งตัวให้มันดีๆกว่านี้แหน่
มึงก็แต่งตัวดีๆก่อนนี่แหน่
ออกจากบ้านจากซองน่ะนะ
เออเบิ่งผ้ามึงแหน่เบิ่งเสียมึงแหน่
เอามันเป็นหยัง
จากอีหยังผ้าขาดๆนี่ใส่ไปหยัง ออกจากบ้านจากซองน่ะแต่งตัวให้มันดีห้าไปพอ เอฟ ซี แฟนขอแฟนคลับ เขาขอถ่ายรูปนั่นจะบ่อยากอายคนบ่พี่ผาน
เอาบอกว่าขาดก็บ่แม่นว่าขาดสกปรกเด้
สกปรกบ่สกปรกเจ้าก็แต่งให้มันดูดีกว่านี้แหน่ออกจากบ้านจากซองนั่นน่ะบ่ค่อยบอกจักเที่ยแล้ว ออกจากบ้านน่ะให้แต่งตัวดีๆหามันออกไปข้างนอกหาไปพ้อ เอฟ สอง เอฟ ซี เขาขอถ่ายรูปนั่นจะบ่อยากอายบ่พี่ผาน
เจ้าแหละเนาะหากว่าเป็นธรรมชาติ
โอ้ยธรรมชาติอีหยัง
ธรรมชาติอีหยังจังซี่
ปวดหัว บ่หูจักอีหยังเนาะ
อืม
ไปไปแต่งตัวไหม
โอ้ย
ทาตั้งโดน
หวังว่า
บ่หูเรื่องหูเล่าวอีหลีนี่เฒ่า
มันน่าเกลียดอยู่บ่เย็นนี่แม่
นาเกลียดบ่นาเกลียดนั่นกางเกงขาจนสอดกางเกงในแล้วนั่นน่ะ
วินเทจวินเทจ
เฒ่าซื่อๆเฒ่าบ่หูจักหยังจะเป็นเฒ่าซื่อๆเฒ่าถิ่มซื่อๆบ่หูจักหยังจักแนว ออกจากบ้านจากซองบ่หูจักแต่งตอกแต่งตัวให้ดูดอกดูดีอุ้ย โอ้ยเป็นตาฝนตกบ่มื้อนี้ เอ้า พ่อใหญ่ผาน เจ้าสิไปหยังนั่นเจ้าคือแต่งตัวดีแท้
ไปใส่เบ็ด
ฮะ ไปใส่เบ็ด ไปใส่เบ็ดเจ้าจำเป็นต้องแต่งตัวดีขนาดนี้บ่พ่อใหญ่ผาน เจ้านัดผู้ใดไว้บ่เนี่ย
เอา ก็หากว่าไปใส่ไก่อย่าให้ขายหน้าขายตาเนาะให้แต่งตัวดีๆไว้เนาะ
โอ้
ข้อยก็แต่งตัวดีบัดนี้ตัว
ย อันนี้บ่สู้สิไปใส่เบ็ด เขาหมายถึงว่าเวลาแต่งตัวออกจากบ้านไปงานไปการอีหยังงานบวชงานแต่งงาน แจกของงานอีหยังจังซี่ดอก ไปพ้อ เอฟ สอง เอฟ ซี พ่อเพิ่นหาเพิ่นขอถ่ายรูปนำเขาหมายถึงจังซั่นว่ามันไปใส่เบ็ดไปเลี้ยงงัวไปซื้อน้ำแข็งจังซี่ก็ต้องแต่งตัวแบบนี้ เจ้าไหวบ่นี่พ่อใหญ่ผาน
บัดยามบอกผมว่าไปไสก็ให้แต่งตัวดีๆเนาะห้างเที่ยกูไปใส่เบ็ดห้างเที่ยกูไปพ้อ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ทงเฮงใดกูสิบ่ขายหน้าขายตาเพิ่นติ เออให้เขาซาเขาลือในเปียงว่าตั้งแต่สุดใส่เบ็ด อันพญาผานแล้วก็บ่คือไผเด้เราก็แต่งตัวสมฐานะภูมิฐานเนี่ยก็ว่าไปตัวเนาะจักสิเอาแนวใดดอกเอาใจคนนี่อันนั้นก็บ่ดีอันนี้ก็บ่ดี สรุปสิให้ใส่บ่ดี
โอ้กูปวดหัว ให้เป็นพ่ออั่นขี้สีกน้ำขี้สีกเนาะเออไปล้มใส่น้ำขี้สีกคือสิคักเนาะสุดเพิ่นน่ะเนาะอื้อเฮ็ดอีหยังบ่คิด
เอา
ปวดหัว
ถ้ามองในมุมกลับกัน สมมุติว่ากูไปเมินฉี่สีกแม่นบ่เจ็บขามาบ่ได้รถโอโทไปหับอยู่ทงอยู่ทาอยู่หม่องใส่เบ็ด เขาก็สิบ่สมสาสมเลยอยู่ติป๊าดขนาดสุดใส่เบ็ดพญาผานเด้นี่ เออแฮงสิบ่ ว่ากูดีบ่
เจ้าคิดไปไกลขนาดนั้นเลยติพญาผาน โอ้กูปวดหัว
อันนี้ก็บ่เอา นี่ล่ะคำว่าคนอีหลีเนาะบ่มีความพอด้ามพอดีอีหลี อือมาตรฐานมันอยู่หม้องใดซั่นดอก เป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุดกูว่า เอ้าจั่งซั้นล่ะอยู่บ้านอยู่ซองเด้อ สิออกไปใส่เบ็ดก่อนบ่ไปไกลดอกไปนี่ทงไกลๆบ้านนี่ล่ะ